มันก็ที่ ที่
ยี่สิบ
ที่สิบที่สิบ
มก
มก
ราคม
ราคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่
นาฬิ
จาริตา
กา เข็ม
ฉัน
สั้น
ท่าน
ชี้เลขแปด
ที่ที่ ที่เรียกแปด
เข็มยาว
แขนยาว
ชี้เลขหนึ่ง
ที่หนึ่งหนึ่ง
ภาษาเขียน
สาจุจา
ภาษาเขียน
ตาจาเขียน
กลางวัน
ตาวัน
แปดนาฬิกา
แปดตาทินา
ห้านาที
ตาคุณที
ภาษาพูด
ภาษาพูด
กลางวัน
ตาวัน
แปด
แปด
โมง
คุณ
ห้านาที
ทาคุณที
ภาษาเขียน
ตาจาเขียน
กลางคืน
ตันจู
ยี่สิบ
ที่สิบ
นาฬิกา
ตาทิตา
ห้า
ห้าตา
นาที
ตาที
ภาษาพูด
ตา ตาโปด
สองทุ่ม
สองพุ่น
ห้านาที
ตาตาที
อืมอ่าทีนี้เข็มยาว
ฉันนา
ชี้เลขอะไร
ฉันฉันดาว
เออเข็มสั้นชี้เลขอะไร
ฉันต้นดาว
ชี้เลขเก้า เข็มยาวชี้เลข
สาม
สาม ภาษาเขียน
ทาง ทางขาเขียน
กลางวัน
ตาวัน
เก้านาฬิกา
ตาตาจิตา
สิบห้านาที
ภาษาจิตา
นาที
ตาสี
ภาษาพูด
ตาตาพูด
เก้าโมง
ตาโมน
ห้าสิบห้านาที
ตา พา
สิบห้า
จะพา
นาที
พาพาจี
ภาษาเขียน
ภาษาเขียน
กลางคืน
ทางคืน
ยี่สิบเอ็ด
ที่สิบเอ็ด
นาฬิกา
สามสิบตา
นาฬิ
ตา
กา
ตา
สิบห้า
กัมปะ
นาที
ตาที
ภาษาพูด
ทางจาพูด
สามทุ่ม
สามพุ่น
สิบห้า
สิบห้า
นาที
นาที
เอาอีกอันเหรอ เข็ม
จึงจนตอบพ่อ
หืม พอแล้ว
ตอนตอบพ่อพัด
เอาพัก